ลงชื่อไว้ บริเวณที่โต๊ะลงทะเบียนได้เลยนะครับเวลานี้นะครับ สำหรับท่านผู้สมัครนะครับ
วาระอย่างเนี้ยชาวบ้านที่เขาติดหูติดตาคือว่าเขาลงพื้นที่ตลอด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ไม่ผมไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่กำลังเตรียมว่า
มองทางนี้ด้วย โอเคครับ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ เบอร์สวยนะคะ เสื้อทีม
ต้องเอามาให้นักข่าวใส่แล้ว
ไปยังครับ เอาเลยโอเคครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถามบิ๊กหน่อยว่า อ่า ในในพื้นที่คิดว่าคิดว่าเขาจะเลือกเราเพราะเพราะอะไรครับ
คือ วันนี้นะครับเป็นวันรับสมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองสจครับหรือว่าสจกับนายกอบจเนี่ยครับส่วนในเรื่องของพื้นที่วันนี้เขตเก้าของผมมีสามคน มีเบอร์หนึ่ง กับของผมเองเบอร์สองครับวันนี้ได้เบอร์สองครับส่วนที่จะเลือกเพราะอะไร
อ่าค่ะโอเคค่ะ อ่าเริ่มเลยค่ะ
ขอบคุณครับ นี่ได้เบอร์สองครับ ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนมากนะครับก็ ว่าผมได้เบอร์สองคือเบอร์หนึ่งสองสามเนี่ยมันไม่สำคัญครับมันสำคัญกับสี่ปีห้าปีที่ผ่านมาว่าอยู่กับชาวบ้านทำงานเพื่อชาวบ้านได้แค่ไหนครับคือผมตั้งแต่เป็นสทมาเนี่ย คืองานเล็กงานน้อยผมก็ไม่ได้เกี่ยงนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยงานใหญ่ที่ผ่านมาก็มีงานเรื่อง เกี่ยวกับการบรรเทาน้ำท่วมที่เกี่ยวกับเรื่องของการช่วย เหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยเรื่องใหญ่ๆซึ่งมองว่ามันเป็นภาพที่เคยทำมาแล้วเนี่ยมัน ในในอดีตเนี่ยช่วงสมัยที่เป็นสทเนี่ยผมมองว่าศักยภาพของผมน่าจะไปต่อได้มากกว่าการที่มาเป็นสทก็เลยอยากจะลองมาชิมชิมลางก็ตั้งใจมาลงสมัครนี่แหละครับเลือกตั้งสจเพื่อที่จะเอางบประมาณส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองมาพัฒนาพื้นที่ในเขตเนินพระมาบตาพุดในบ้านเกิดเมืองนอนของผมที่ผมอยู่เนี่ยครับก็ฝากติดตามเบอร์สองด้วยนะครับ ครับเขตเก้าเบอร์สองครับขอบคุณมากครับ
อ้าวเก้าเบอร์สอง
อันนี้กระชับกระชับนะครับ